ความคืบหน้าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำขานที่ล้นตลิ่งเข้าท่วมหลายตำบลในอำเภอสันป่าตองและอำเภอดอยหล่อของจังหวัดเชียงใหม่ น้ำเนี่ยท่วมตั้งแต่เมื่อวานและล่าสุดตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะระดับน้ำที่ท่วมขังยังทรงตัวเพราะยังมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ป่าต้นแม่น้ำขาน อย่างในพื้นที่อำเภอสันป่าตองนะคะน้ำยังล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านหมู่ที่ 9 ตำบลสันกลางหมู่ที่ 3 ตำบลน้ำบ่อหลวงหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 10 ของตำบลทุ่งสโตก จุดเหล่านี้เป็นพื้นที่ลุ่มติดแม่น้ำค่ะระดับน้ำสูงเฉลี่ยประมาณ 30 เซนไปจนถึง 1 เมตร เช่นเดียวกันกับพื้นที่ลุ่มติดแม่น้ำขานในเขตอำเภอดอยหล่อที่น้ำยังคงล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 ตำบลดอยหล่อและหมู่ที่ 3 กับหมู่ที่ 4 ของตำบลสันติสุข ระดับน้ำยังทรงตัวนะคะ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและฝ่ายปกครองประสานความร่วมมือกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 33 และสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยอย่างใกล้ชิด ส่วนสถานการณ์น้ำป่าที่ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อำเภออื่นๆอีก 4 อำเภอของเชียงใหม่ค่ะคือจอมทองกัลยาณิวัฒนาสะเมิงและอำเภอแม่วางขณะนี้ระดับน้ำลดลงแล้วทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งให้การช่วยเหลือฟื้นฟูในเบื้องต้น